กำเนิดอาเซียน อาเซียน หรือสมาคมประชาชาติ แห่งอาเซียน เอ้ยไม่ใช่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองห้าหนึ่งศูนย์ และกำหนดให้วันที่ แปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันอาเซียน ปัจจุบันมีประเทศสมาชิกในกลุ่มอาเซียน สิบ ประเทศ ได้แก่ ประเทศบรูไน ดารุสลาม ประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศเมียนมา เอ้ยไม่ใช่ อ่านไปแล้ว อ่านไปแล้ว ประเทศลาว ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศไทย และประเทศเวียดนาม
ดูแผนที่สิคะ มีประเทศไหนมั่ง
บรูไน ฟิลิปปินส์ ลาว กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย โอ้ มีสมา มีมหาสมุทรอินเดียด้วย
อืม
ไทย เมียนมา เวียดนาม หมด
ข้างล่างนะคะเห็นป้าเห็นตัวหนังสือ
อือ
เขาเขียนว่าอะไร
อ๋อ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นที่ตั้งของประเทศสมาชิกอาเซียน รู้จักอาเซียน
อืมเด็กจะขึ้นปสองนะคะ เอามาอ่าน
ขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะค่ะหนังสือเพิ่งไปซื้อหนังสือมาเมื่อวานกับป้าพร
โอ้
ก็เลยเอามาทบทวนนะคะ